ความแตกต่างสำคัญ ระหว่างรัฐกับจิตอาสา คือระดับของการกระจายอำนาจในการตัดสินใจ ภาคประชาชนและกลุ่มจิตอาสา มีความสามารถในการระดมทรัพยากร และการตัดสินใจฉับพลันที่หน้างาน โดยไม่ต้องรอการอนุมัติจากส่วนกลาง พวกเขาสามารถปรับเปลี่ยนแผนการเสริมช่วย ได้ตามสถานการณ์ที่เปลี่ยนแปลงไปอย่างรวดเร็ว ในทางตรงกันข้าม เจ้าหน้าที่รัฐที่ปฏิบัติงานในพื้นที่มักมีอำนาจจำกัดในการสั่งการ หรือใช้จ่ายงบประมาณที่จำเป็น การตัดสินใจทุกอย่างมักถูกดึงกลับไปสู่การพิจารณาในระดับที่สูงขึ้น ซึ่งมักไม่ได้อยู่ใกล้ชิดกับปัญหาจริง ทำให้การตอบสนองต่อความต้องการของชาวบ้านไม่ตรงจุดหรือมาถึงล่าช้าเกินไป ประเด็นนี้เน้นย้ำถึงความจำเป็นในการเสริมสร้างศักยภาพ และความเชื่อมั่นให้กับเจ้าหน้าที่ระดับปฏิบัติการในพื้นที่ โดยเฉพาะในองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ให้มีอิสระและงบประมาณเพียงพอในการดำเนินการช่วยเหลือได้ทันทีเมื่อเกิดวิกฤต หากรัฐยังคงรักษาโครงสร้างอำนาจแบบรวมศูนย์ การร้องเรียนของชาวบ้านที่ว่ามีแต่จิตอาสามาช่วย ก็จะยังคงเป็นความจริงที่สะท้อนความล้มเหลวของการบริหารจัดการวิกฤตของรัฐอย่างต่อเนื่อง